สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ วันนี้ยังอยู่กับจานสนแล้วก็จานชูครับ อยู่กับช่างครับ ยืนวัดระดับกันอยู่ ผมสงสัยมาก <laughs> เวลาผมมาถ่ายโทษหนึ่งครับ <laughs> ชอบมี เอฟ ซี มาด่าผมเนาะ โอ้ ผมหิวแสงหรือเปล่า <laughs> อย่าว่าผมเลยครับผมก็ มาถ่ายแกนี่แหละ ก็คิดถึงแกเนาะ มาถ่าย ถ่ายให้ทุกคนได้ดูครับ แต่อ้าวสวัสดีครับอืมแจ็ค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  <laughs> ก็เป็นพี่เป็นน้องกันครับเป็นทีมงาน ว่าก็ทำอาชีพเดียวกันนั่นแหละเป็นทีมงานเดียวกันนั่นแหละครับ บางคนก็ว่าผมหิวแสงว่าง <laughs> โอ้อยากดังหรือเปล่า มาเกาะกระแสเนี่ย ผมก็ไม่มีอะไรหรอกครับผมก็ไม่ได้ชั่วร้ายอะไรขนาดนั้นนะ ผมไม่ใช่ว่าจะเป็นคนชั่วร้ายขนาดนั้น แต่ก็ ผมก็น้อยใจเหมือนกันครับมาด่าผมเนาะ มาว่าผม บางทีอะ น้อยใจครับ ผมก็พูดไม่ค่อยออกเท่าไหร่หรอก บางทีผมก็ไม่อยากถ่ายด้วยซ้ำครับคลิป ที่มาดราม่าแบบนี้นะ แต่ผมก็อยากพูดความในใจเนาะ ผมก็อยากพูดเหมือนกัน ก็ทีมงานเดียวกันครับก็มาถ่ายให้ทุกท่านชมนี่เลยครับ มาว่าผมเลยครับ ผมไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรหรอกครับ ผมไม่เคยไปมีเรื่องกับใครนะ แล้วผมก็ไม่อยากมีเรื่องครับ เพราะเราโตๆกันแล้วครับ ให้เด็กน้อยเขามีเรื่องกันครับ เราโตแล้วเราไม่อยากมีเรื่องกับใครครับ เป็นไปได้ก็ไม่ต้องทะเลาะกันเลยครับไม่ต้องทะเลาะกัน เราก็สามัคคีกันไว้นั่นแหละดีแล้ว ถ้าคนไม่ชอบผมก็ ไปดูช่องอื่นก็ได้ครับ เนาะ เป็นบุคคลสาธารณะ มีชอบบ้าง มีคนไม่ชอบบ้างครับ เป็นเรื่องธรรมดาครับ บางทีก็ ผมก็อ่านอยู่นะครับ บางทีมันแรงเกินไป ผมก็ตอบเหมือนกัน <laughs> นิดหน่อย แต่ไม่ถึงกับว่าไปด่าคืนนะ ก็ขอบคุณครับ <laughs> ผมก็ขอบคุณทุกคนเลยครับ ที่เข้ามารับชมคลิปผมเนาะ มันก็มีคนชอบและก็ไม่ชอบแหละ ผมเข้าใจครับ ได้กบได้กบได้กบ <laughs> โอ้จันชูมาแล้วครับ ถ้าใครข้องใจหรืออะไรก็แชทมาหาผมได้ครับ หรือติดต่อมาได้ นี่ครับ คลิปนี้ก็ไร้สาระหน่อยเนาะทุกคน <laughs> ผมน้อยใจครับ ผมน้อยใจ ก็เลยมาพูดให้ฟังครับ ใครเอาเป็นว่าใครที่ไม่ชอบผมก็ ไม่ต้องดูก็ได้ครับ <laughs> หรือกดยกเลิกไปเลยก็ได้ครับ ผมไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ ก็เขาไม่ชอบเนาะ ให้คนชอบเขาดูครับ คนชอบก็มีอยู่ครับ แล้วอีกอย่างผมก็ไม่เคยไปว่าใครครับไม่เคยทำคลิปด่าใครนะ ไม่เคยทำคลิปด่าใครคลิปนี้ก็ไม่ได้ด่าใครครับแค่บ่นให้ฟัง บ่นให้ฟังครับ จะให้ชอบ ผมทั้งหมดก็เป็นไปไม่ได้ครับ ขนาด พระที่ว่าดีก็ยังไม่ดีเลยเนาะ <laughs> นั่นแหละ ขนาดพระที่ว่าดีๆก็ อาบัติมาเยอะเหมือนกันแหละ ไม่มีใครดีเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ มีแต่คนเทาๆกันทั้งนั้น พระที่ว่าดีก็ยังไม่ดีนะ พระที่ว่าดีก็ยังไม่ดีผมว่า ขนาดคนใหญ่คนโตเขายังมีคนเกลียดเลยครับ <laughs> เกลียดกันทั้งประเทศ เราอะไรนะภาษาแค่นี้เนาะ <laughs> ก็คิดดูเอาครับ <laughs> ผมก็ไม่ได้ใหญ่โตขนาดนั้นที่ คนก็มีเกียรติบ้างแหละ ขนาดคนใหญ่คนโตก็ยังมีคนเกลียดมีคนรัก มีคนดีและคนไม่ดี ถ้าคนไม่ดีอยู่ด้วยกันนี่ก็ ถ้าเป็น ถ้ามีคนไม่ดีอยู่ด้วยกันเนาะ แล้วเขาทำดี ด้วยกันน่ะนั่นแหละเขาก็ว่าไอ้นี่ดี ไอ้นี่แหละดีไอ้นี่ช่วยกู นั่นแหละ คนแบบนั้นแหละครับดี คนไหนที่พึ่งพาอาศัยได้เขาก็ว่าดีกันหมดเลยครับ แล้วพอขัดผลประโยชน์เมื่อไหร่ ก็ไม่ดีทั้งนั้นเลยครับ มึงขัดผลประโยชน์กูใช่ไหม มึงไม่ดีแล้ว กูไม่ชอบมึงแล้ว มันจะเป็นประมาณนั้นครับ ต่อให้คุณดีแค่ไหนถึงคุณขัดผลประโยชน์ คุณก็ไม่ดีครับ คนเราย่อมมีผลประโยชน์ต่อกัน ถึงจะอยู่ร่วมกันได้ครับ เนาะทุกคน ฝากไว้ให้ตืด อ่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบ ถึงใครจะดูไม่จบก็ไม่เป็นไรครับ บ่นให้ฟังเนาะคลิปนี้เนาะ สวัสดีครับ